สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หยกโตโยต้าวันนี้พามาชมความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น Ativ นะคะ รุ่น Smart สีเทานะคะ ราคาอยู่ที่
ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท
คันนี้นะคะ จะเป็น Ativ รุ่นพรีเมียมราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ความคุ้มค่าระหว่างทั้งสองรุ่นนี้ว่ามีออปชันอะไรที่แตกต่างกันบ้างไปะเดี๋ยวหยกจะพาไปชมกัน แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจ๊หยกโตโยต้าด้วยนะคะ ไปชมสเปคกันเลยแล้วก็ติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ท้ายคลิปค่ะไป
Ativ Smart Ativ Premium เลือกคันไหนดี วันนี้พาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรถ Ativ ทั้งสองคันนะคะ เป็นรถในกลุ่ม Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ วันนี้พามาชมรุ่น Smart นะคะ เป็นสีเทาดำพร้อมติดตัวชุดแต่งมานะคะ ราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ รุ่นพรีเมียม หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับด้านหน้าการตกแต่งของด้านหน้าทั้งสองรุ่นนะคะ จะคล้ายกันเลย แตกต่างกันเป็นบางจุดนะคะสำหรับกระจังหน้าเนี่ยในรุ่นพรีเมียมก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมด้วยชุดไฟนะคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ในรุ่นพรีเมียมและรุ่น Smart เนี่ยชุดโคมไฟหน้าจะเหมือนกันนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะแต่งเป็นสีดำเงานะคะ ในรุ่นพรีเมียม จะเป็นเส้นลักษณะนี้เลยนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะอันนี้ ในกรณีถ้าเราล้างรถเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Smart นะคะ ชุดโคมไฟจะเหมือนกันในหยกแจ้งไปแล้วเนาะ แต่ว่าดักนะคะ สีดำเนี่ยก็จะเป็นดำด้านนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย สิ่งที่ต่างแล้วก็ตัวโลโก้ โลโก้ก็จะเป็นดำด้านแบบนี้ ก็คือในรุ่น Smart เวลาเราสังเกตรถนะคะ ดูจากด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้ารุ่นพรีเมียมจะเป็นดำเงา แล้วจะมีกล้อง Panoramic View นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ใต้โลโก้เห็นไหม ก็จะสังเกตซีรีส์ของรุ่นนะคะ ได้จากตรงนี้อีกด้านหนึ่งเนาะ แต่ถ้าดูกระจังหน้าด้วยการเผินๆทั้งสองด้านเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยสองจุดนะคะ ที่เป็นเหมือนกระดุมติดเนี่ยเนาะ แต่ว่ารุ่น Smart จะไม่มีนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งตัวโลโก้ ตัวเนี้ยเป็นโลโก้โตโยต้าแต่ว่าพื้นหลังก็จะเป็นดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ชุดไฟเหมือนกันนะคะ เห็นไหมไม่มีตัวกระดุมเป็นเซ็นเซอร์เนาะ เหมือนตัวพรีเมียม อันนี้คือรุ่น Smart นะคะ สำหรับรุ่นพรีเมียมล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดเงา สิบหก นิ้ว มาพร้อมด้วยระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังจะเป็น torsion beam และ coil spring พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนระบบเบรกนะคะ ในรุ่นพรีเมียมจะเป็นหน้าดิสหลังดิสสี่ล้อนะคะ สำหรับรุ่น Smart ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดเงาขนาด สิบหก นิ้วเหมือนกันกับรุ่นพรีเมียมนะคะ ระบบการสะเทือนก็จะเหมือนกันนะคะ เป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง torsion beam coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนกัน แต่ว่าระบบเบรกเนี่ยรุ่น Smart เนี่ยจะเป็นหน้าดิสหลัง drum นะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแนบให้ด้วยนะคะ และตัวด้านล่างจะมีกล้อง Panoramic View นะคะ หรือกล้องมองรอบคันนะคะ อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ในชุดกระจกมองข้างนี้นะคะ จะมีตัว Blind Spot นะคะ หรือเตือนจุดอับสายตานะคะ ขณะมีสิ่งกีดขวางด้านข้างนะคะ แล้วก็มีไฟเตือนกะระยะเมื่อมีการเปลี่ยนเลนกระทันหันด้วยนะคะ ตัวเส้นคิ้วก็จะเป็นโครเมียมในรุ่นของพรีเมียม แต่ว่ารุ่น Smart เห็นไหม ตัวกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแนบเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวคิ้วขอบด้านข้างก็จะเป็นสีดำ ในรุ่น Smart ด้านหลังไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยว Sequential จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่ง แล้วก็มีตัวกล้องมองหลังมาให้ ในรุ่นพรีเมียมน่าจะเป็นกล้องมองรอบคันอยู่แล้วนะคะ แต่ในรุ่น Smart เนี่ย ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน แต่ว่าไฟเลี้ยวจะเป็นแบบกระพริบกระพริบ กล้องมองหลังก็มีมันให้เหมือนกัน ในส่วนของตัวด้านล่างของรุ่น Smart นะคะ จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์มาให้ สังเกตได้เลยนะคะ ถ้าเป็น Smart จะไม่มีเซ็นเซอร์ แต่ถ้าเป็นพรีเมียมนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดที่มาจากโรงงานของ โตโยต้า มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังแบบไม่ได้ติดตัวตั้งตัวสเกิร์ตนะคะ สีภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมด้วยเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ผ้าพร้อมตกแต่งด้วยด้ายสีเทานะคะ พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ สูงต่ำใกล้ไกล แล้วก็เลือกสวิตช์การขับขี่ Eco Normal Sport บนพวงมาลัยได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้มาพร้อมด้วยระบบ Safety Sense เต็มระบบเลยนะคะ รวมทั้ง Cruise Control บนพวงมาลัย หน้าจอขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto กล้องบันทึกภาพด้านหน้ามีทั้งรุ่น Smart และรุ่น Premium นะคะ รุ่น Premium มีกล้องรอบคัน แต่ว่ารุ่น Smart เนี่ยจะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้ากับถอยหลัง ระบบ Push Start ทุกรุ่น ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติ พร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในรุ่นพรีเมียม แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Smart จะไม่มี ช่องต่อสาย ยู เอส บี อะไรมีมาให้เรียบร้อย และเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที พร้อม Sequential Shift หก สปีด ฐานเกียร์จะเป็นสีดำเงา และในรุ่นพรีเมียมจะมีระบบเบรกมือไฟฟ้าและระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติหรือว่า Auto Brake Hold นะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นั่นเอง แต่ว่ารุ่น Smart จะยังไม่มีนะคะ ดีไซน์สวยลงตัวเลยนะคะ สำหรับด้านข้างก็มีการตกแต่งหนังนะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาในฟังก์ชันที่ครบครัน ด้านหลังจะเป็นลักษณะเดียวกันนะ แล้วก็มีตัวแอร์หลังแล้วในรุ่นพรีเมียม แต่ว่ารุ่น Smart จะยังไม่มีนะคะ พร้อมจุดชาร์จไฟนะ ตัวแผงประตูด้านข้างก็ตกแต่งด้วยสีดำเงา diamond cut นะคะ อันนี้เป็นชุดตกแต่ง แล้วก็มือเปิดจะเป็นโครเมียม ตัดด้วยหนังสีน้ำตาลบุนุ่มแบบนี้นะคะ สำหรับรุ่นพรีเมียมในตัวเสริมระบบความปลอดภัยเนี่ย มาพร้อมระบบ Safety Sense เต็มระบบเลยนะคะ สิ่งที่รุ่น Smart ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะคะ ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบเตือนขณะถอยจอด แล้วก็ตัวแอร์หลัง ระบบเบรกมือไฟฟ้า อันนี้คือสิ่งที่รุ่น Smart ไม่มี แต่สิ่งที่มีเหมือนกันทั้ง Smart และ Premium นะคะ ก็จะเป็นตัวระบบความปลอดภัยเตือนการชนนะคะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีสำหรับที่พูดมาเมื่อสักครู่นะคะ จะมีด้วยกันทั้ง Smart และก็พรีเมียมด้วยเลย อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างคร่าวๆนะคะ แล้วหยกจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสรุปให้อีกครั้งนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่พาไปชมนะคะ ทั้งสองคันแล้วความแตกต่างนะคะสำหรับความคุ้มค่าเนี่ยลูกค้าจะเลือกเป็นรุ่นพรีเมียมหรือรุ่น Smart ก็ได้นะคะโปรโมชั่นเนี่ยจะมีด้วยกันหลายโปรเลยนะคะสำหรับโปรออกรถ แปดร้อย บาทนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ หรือว่าจะเลือกโปรออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ข้างว่าจะอยู่ แปดพัน กว่าบาทได้ชุดแต่งฟรีไปด้วย แต่ถ้าอยากใช้เงินออกรถกว่านี้หรือว่าผ่อนน้อยกว่านี้ก็ทักสอบถามโปรได้นะคะ แล้วก็จะมีโปรดอกเบี้ยพิเศษอีกนะคะ ยังไงทักสอบถามโปรโมชั่นได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มีสำเนารถเก่านะคะ หรือว่าเป็นพนักงานประจำสามารถซื้อโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยนะคะหยกประจำอยู่ที่โชว์รูม โตโยต้า ที บี เอ็น นะคะ สาขาอ่อนนุชลาดกระบังค่ะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า แปด สอง สอง หก นะคะ สามารถเมมเบอร์ทักแชท add ไลน์ขอใบเสนอราคาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่อยากเปลี่ยนซื้อขายรถเก่านะคะ เอารถเก่ามาแลกรถใหม่ได้ที่นี่เลยนะคะ ของที่นี่มีครบวงจรค่ะ สามารถทักสอบถามได้เลย โปรโมชั่นแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นย่อยก็จะไม่เหมือนกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หยกโตโยต้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วพบโปรโมชั่นดีๆใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ